ธรรมบทภาคที่แปดแปลโดยพยัญชนะยกศัพท์ เรื่องพระเถระชื่อว่าองคุลิมาล นักศึกษาเปิดหนังสือเป็นหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเริ่มตั้งแต่ อังคุลิมาลเถระวัตถุเป็นต้นไป อังคุลิมาลเถระวัตถุอันเรื่องแห่งพระเถระชื่อว่าองคุลิมาลมยานข้าพเจ้าวุจเตจะกล่าวสถานว่าพระศาสดาวิหารันโตเมื่อประทับอยู่เชตวเนในพระเชตวัน อารพทรงปารภ อังคุลิมาลเถรังซึ่งพระเถระชื่อว่าองคุลิมาลกเถสิตรัสแล้วธรรมเทศนาซึ่งพระธรรมเทศนาอิมังนี้ว่า อุสพังอิติดังนี้เป็นต้น วัตถุอันว่าเรื่องมยานข้าพเจ้า วุตังเอวะกล่าวแล้วนั้นเทียว คาถาวนนายัง ในคาถาเป็นเครื่องพรรณนาซึ่งเนื้อความแห่งพระคาถาว่า นเว กทริยาเทวโลกังวชันติอิติดังนี้เป็นต้น หิจริงอยู่วจนังอันว่าคำว่า ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายผู้ชิงสู่ธรรมแล้ว อังคุลิมาลังซึ่งพระองคุลิมานว่า อาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุตวังอันว่าท่าน ที่สวาเห็นแล้วทุตหัตถิงซึ่งช้างตัวอันโทษประทุษร้ายแล้ว ชัตตังทารตวาทิตัง ตัวยืนกลั้นแล้วซึ่งชัดณพายสีย่อมไม่กลัวกิงนุโข หรือหนอแล อิติดังนี้ อังคุลิมาโลอันว่าพระองคุลิมานอาหากล่าวแล้วว่า อาวุโสดูก่อนท่านผู้มีอายุทั้งหลายอาหังอันว่ากระผมณพายามิย่อมไม่กลัวอิติดังนี้แต่ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นอาหังสุกราบทูลแล้วสัทธารัง กะพระศาสดาว่า พันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอังคุลิมาโลอันว่าพระองคุลิมานพยากโรติย่อมพยากรณ์อันยังซึ่งพระอรหัตผลอันบุคคลพึงรู้ทั่ววจเนนะด้วยคำอภูเตนะอันไม่มีแล้วอิติดังนี้ สัทธาอันว่าพระศาสดาวัตวาตรัสแล้วว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อังคุลิมาโลอันว่าองคุลิมานปุตโตผู้เป็นบุตรมะมะของเราพายติย่อมกลัวนะหาไม่ได้ หีเพราะว่า ภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายปุถสริสาผู้เช่นกับด้วยบุตรมะมะของเราเชษฐากาอุสภา ผู้เพียงดังโคผู้ตัวเจริญที่สุดอันตเรในระหว่างขีณาสวะอุสภานังแห่งโคผู้คือพระขีณาสพทั้งหลายณพายันติ ย่อมไม่กลัวอิติดังนี้ อาหาตรัสแล้วคาถังซึ่งพระคาถาอิมังนี้พรามณวเคในพรามณวรรคว่า อาหางันว่าเราพระรูมิย่อมเรียกปุคลังซึ่งบุคคล อุสพัง ผู้องอาจปวรังผู้ประเสริฐวีรังผู้แกล้วกล้ามเหสิงผู้แสวงหาซึ่งคุณใหญ่โดยปกติวิชิตาวินังผู้ชนะโดยวิเศษแล้วอเนชังผู้ไม่หวั่นไหวนหาตกังผู้อาบแล้วพุทธัง ผู้รู้แล้วต่างนั้นพระมนังว่าเป็นพราหมณ์อิติดังนี้ มยาอันข้าพเจ้า วุตังกล่าวแล้วตถาวัตถุสมิง ในเรื่องนั้น อิติดังนี้ อโถนว่าเนื้อความตัสสะคาถาวจนะสะแห่งคำอันเป็นพระคาถานั้นว่า อาหังอันว่าเราวัฏามิย่อมเรียก ปุคลังซึ่งบุคคลที่จริงคำว่าปุคลังตัวนี้ควรจะวางอยู่หน้าอาหังตัวนี้นะครับวางอยู่หลังคำว่าเอวรูปังนะครับควรจะย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ อุสพังชื่อว่าผู้องอาจ อุสภาสริสตายะเพราะความที่แห่งตนเป็นผู้เช่นกับด้วยโคอุสภา อาชัมพิตัตเถนะ เพราะอาจว่าไม่หวาดเสียวแล้วปวรังชื่อว่าผู้ประเสริฐอุตมัตเถนะเพราะอาจว่าสูงสุดวีรังชื่อว่าผู้แกล้วกล้า วิริยะสัมปติยาเพราะความถึงพร้อมแห่งความเพียร มเหสิงชื่อว่าผู้แสวงหาซึ่งคุณใหญ่โดยปกติ มหันตานังศีลขันตาทีนังคุณานังเอสิตตา เพราะความที่แห่งคุณทั้งหลายมีกองแห่งศีลเป็นต้นอันใหญ่เป็นคุณอันตนแสวงหาแล้ว วิชิตาวินัง ชื่อว่าผู้ชนะโดยวิเศษแล้วตินางมารานังวิชิตตาเพราะความที่แห่งมารทั้งหลายสามเป็นสภาพอันตนชนะโดยวิเศษแล้วนหาตกังชื่อว่าผู้อาบแล้ว นหาตกิเลสตายะเพราะความที่แห่งตนเป็นผู้มีกิเลสอันอาบแล้ว พุทธังชื่อว่าผู้รู้แล้ว จตุสัจจาพุทธตายะเพราะความที่แห่งตนเป็นผู้มีสัจจะสี่อันรู้แล้วตังนั้นตังคือว่าเอวรูปังเอวรูปังผู้มีอย่างนั้นเป็นรูปพรามนังว่าเป็นพราหมณ์อิติดังนี้ปณิเตนะอันบัณฑิตเวทิตโพพึงทราบ เทศนาวสาเนในการเป็นที่สรงแห่งเทศนาพระโมชนานว่าชนทั้งหลายมากปาปุริงสุบรรลุแล้วอริยผลานิซึ่งอริยผลทั้งหลาย โสตาปฏิผลาทีนี้มีโสดาปฏิผลเป็นต้นอิติดังนี้แล อังคุลิมาลเถรวัตถุอันว่าเรื่องแห่งพระเถระชื่อว่าองคุลิมานนิติตังจบแล้ว